สวัสดีค่ะ น้องพี่รีแอค วันนี้มีพี่คนเดียวขอลัดคิวมาเลย เพราะวันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาตรง เรามีนัดกันที่ช่องดูมันดิ เพราะว่าวันนี้ trailer เขมจิราต้องรอด จะออกเราก็เลยมา แบบไม่รอน้องละ น้องยังไม่เลิกงาน เราก็เลยมาขอมา react อยาก react แบบ real time สดๆเลย ก็เลยขอมา react คนเดียวนะคะ วันนี้เราก็มา นั่งรอเลย รอเลย รอ สิบเก้านาฬิกาเลย ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแล้ว เราจะรออย่างใจจดใจจ่อ คือแบบบอกตรงๆเลย คือเป็นซีรีส์ที่รอรอจริงๆเรื่องเนี้ย แบบ มัน ยังไงดีอะ เป็นซีรีส์วายไทยแบบใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ หลุดจากรั้วโรงเรียนรั้วมหาลัย หรือ เป็น แนวที่ สำหรับเรามันใหม่ คือแบบว่า เป็นซีรีส์วาย แล้วยังเป็น แนวผีปราบผี แนวความเชื่อ วัฒนธรรมแบบโซนภาคอีสานอีกแบบ จึ้งอ่ะ เออ ตอนอ่านนิยายแบบ ก็แบบ เอ้ย เคยคิดว่าถ้ามันเป็นซีรีส์อ่ะ เออ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออ ใครจะมาแสดงได้ขนาดนี้ โอ้ ต้องแบบ ขอบคุณดูมันดิเลย ขอบคุณ คนที่แคสนักแสดง ที่ทำได้ออกมาแบบ ตอนดู pilot คือแบบ โอ้ ตื่นเต้นมาก อยากดูแบบอยากดูมากแล้วอะ จนแบบวันนี้ละ วันที่ trailer กำลังจะออก ภายใน สามนาทีนี้แล้ว ตื่นเต้นอะ เราอ่านเรื่องนี้แล้วเราชอบมาก เพราะฉะนั้นเราคาดหวังแบบ บอกตรงๆเลยเวลาคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มาก กลัวเจ็บ แต่แบบ เออ ดูจากที่เขาลงโซเชียลแบบอัปเดตบ่อยๆ รู้สึกได้ว่า เออ เราอาจจะไม่เจ็บ เราอาจ เราอาจจะได้ เออ เราจะ น่าจะดีนะ เราก็เลยตื่นเต้นมาก รอรอรอ ห้าสิบเก้าแล้วทุกคน สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้าแล้ว แป๊บนึง เฮ้ย มา นับถอยหลังไปด้วยกัน สามสิบวิ นับถอยหลังสามสิบวิไปด้วยกัน เออ ตื่นเต้นเกิน ตื่นเต้นเกินไปไหมเนี่ย ตัวไม่ถูกเลยอ่ะ อ่า สิบแล้วเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว อ้าย
ตระกูลของแม่ถูกสาป ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูล้นี้
โอ ยน้องเข็มตัวน่ะตัวเล็กน่ารักมาก
ตายโหง ก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อ้าย โอ้ my god
นี่ผีมาทำร้ายมึงก่อนเลยเหรอวะไอ้เข็ม
โอ้โห จัดเต็มมาก
ปกติยันพ่อครูกูอยู่ได้เป็นปีแม่งร้ายแรงจริงเว้ยเข็ม
โอ้ยฉากนั่งรถบัสอ้าย
กูว่า กูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
โอ้ย
มันหมอบลางให้กูแล้ว
อ้าย
โมพุทธายะมาพะทนาภากาสาจะสพเพทวะปีศาเจวะอลาวกาทโยปิยะ
โอ้โห โอ้โหพ่อครู ขลังมาก ทุกคน
อาจารย์พลัน หมอทำตัวตึงย่านอุบล
โอ้ยตายตายตายฉากนี้มันอะไรคะเนี่ย ยายน้องเข็ม
จ้องจนหน้ากูสึกมาแล้วมั้ง มึงชื่อเข็มใช่ไหม อยากเฮ็ดหยังให้เฝ้าเฮ็ด บ่ถึงหกเดือน ตายแน่นอน
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะพ่อครู น้องเข็มลูกออกมาจากตรงนั้น
มึงกลับไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับ
ช่วยน้องเถอะ
ผมขอร้องละ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่นกูบ่ยุ่ง
กูจะบ้า
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะ ถ้าผมอยู่ที่นี่ก็แปลว่าผมต้องตายสิครับ
ฉันจะเอาเข็มไปอยู่ด้วย
จะเอาไปอยู่ด้วยนะบีบคอน้องทำไม จัดการมันพ่อครู
คุณเข็มออกมาเถอะครับคุณเข็ม
มึงจะยอมส่งมันมาให้กูหรือจะอยากลองดีกับกู
โอ้โหนางลำพึงแบบอัปเกรด
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ
โอ้ย ไอ้ร้อน <laughs> ฉันร้อนฉันเป็นผีสาว
ยะถา พันคันพัพนาติ
อุ้ยขลังมาก ดูมันดิเลิศมาก
กูเชื่อนะเว้ยแม่งต้องมีทางเอาชนะไอ้คำสาปมันได้อะ
ว้าย โอ้ my god อะไรก็ตรงไปหมดโอ้
มีพบ ก็ต้องมีจาก
พูดไงครับ
อย่าไม่ยอมแพ้หรือไอ้เข็ม
เอาไอ้
มึงนี่มันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกู
เติ้ลกับเฟิร์สวันก็คือ
เธอมาขอให้ฉันช่วย
ดี
มาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคนของฉัน
มึงท่องตามที่สีบอกเลย ถ้าพวกคุณดีใจจริงอะเขาจะคิดเหมือนมึงเลยเสมอ
ฉากนี้ฉากนี้ด้วยอ่ะ น้องเข็มลูก น้องเข็มลูก พวกแก๊งนี้นี่มัน บักเจดบักเจด โอ้ยพ่อครู อุ้ยพ่อครูขลังขึ้นเยอะเลย
ไปเอาผ้าชุบน้ำมา
ขอร้อง เอ้ยจบแล้วเหรอ ดีมาก สมความรอคอยสมการรอคอย ไม่ผิดหวังไม่ ดีอ่ะ จากคนที่อ่านนิยายมาคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือ ทุกคนต้องลองต้องรอดูซีรีส์เลยเก้าสิงหานี้ ฉันทำยังไงดีฉันตื่นเต้นเกินไปเมื่อกี้ คือ น้องเข็ม น้ำปิงเล่นเป็นน้องเข็มได้ น้องเข็มมาก ดูสู้ชีวิตดู เซอน่าสงสารมากพ่อครูคือเก่งคือแบบขลังขึ้นอะดูแบบเป็นพ่อครูดูเป็นหมอผีมากขึ้นจากเทลจาก ไพลอตอะคือดีมากแล้วเจด เออบักเจด กวนแบบใน นิยายเลย เดี๋ยวก่อนนะครูเจดชื่ออะไรนะโอ้ยฉันลืมอยู่ดีๆก็สมองเบลอเดี๋ยวก่อน ครูน้องเจดเดี๋ยวเดี๋ยวไป search ชื่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ คือ ดีมากแต่ว่าใน trailer ออกมาน้อยไปนิดนึงก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ ยังไงดีอะอยากรีวิวทุกตัวละครเลยอะ ฉากเชิงอะไรดีหมดเลยคือ location เขาดีเราเห็นตั้งแต่เขาอัปเดตในโซเชียลแล้วว่าแต่ละที่ที่เขาไปถ่ายอะ location เขาหามาดีมาก เออ มัน สุดยอด ผีผีเผลอน่ากลัวเอฟเฟกต์ดี ว่าไง ว่าไงคะ ทำไมอยากดูซีรีส์เขมจิราต้องรอดด้วยกันเหรอ ทุกคนเรามาเดี๋ยวพอซีรีส์ออก เราก็จะมา react กันอีก อย่าง real time เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะ react ให้เร็วที่สุดเลย เพราะว่าเราก็อยากดูอย่างเร็วที่สุด เก้า สิงหาคมเลยได้ไหมคะ skip ไปเลย รอไม่ไหวแล้ว วันนี้น้องพี่ react ที่มีพี่คนเดียวขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมไปดูเขมจิราต้องรอดนะคะ ดูตั้งแต่ pilot trailer แล้วก็รอดูซีรีส์กันเลย ไปแล้ว